คดีอย่างนั้นนะครับ
แสดงว่าก็ยัง
และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เองเนี่ยมันก็มีมากมายนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปพูดว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับ
บางครั้งมีข่าวออกไปก็อาจจะไม่ตรงบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ครับ เรื่องสาเหตุการตายเนี่ยก็เรียนตามตรง ว่าแพทย์เองเนี่ยก็ยังสรุปไม่ได้ นะครับ ยังสรุปไม่ได้ ชัดเจนยังสรุปไม่ได้ชัดเจน
ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็พยายามจะให้มีการพูดคุยกันในการ ของคณะแพทย์ที่มีการคุย
ครับ
ซึ่งก็คุยกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอเวลาให้ทางแพทย์เขาได้ผลิตเอกสารออกมาเป็นทางการ ซึ่งแต่ถึงแม้ว่า จะมีเอกสารออกมาเนี่ยถามว่าตำรวจพูดได้ไหมก็คงไม่ได้
ในขณะที่แพทย์ยังไม่สามารถระบุได้การตายอย่างชัดเจนเนี่ยมันทำให้ตำรวจทำงานยากไหมกับการที่ว่าจะบอกว่า
ครับ เพราะฉะนั้นฝาก มันยากอยู่แล้วครับ มันยากอยู่แล้ว
เป็นการฆาตกรรมหรือว่าเป็นการตายเอง
เราก็ต้องดูความเห็นของแพทย์เป็นหลักนะครับ
อ่าฮะ
ดูความเห็นของแพทย์เป็นหลัก แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยจะฟังแค่นิติวิทยาศาสตร์อย่างเดียวมันทำไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีอย่างอื่นประกอบ
ครับ
นะครับ เราก็หวังว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติม
อืม
ก็ยังไม่ได้หยุด
แล้วคราวนี้ มันจะไปผูกพันกับการเรื่องของว่าสำนวนในคดีจะไม่รู้ตัวหรือไม่หรือว่ามันสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องของตำรวจนะ
ก็เรายังมองเห็นเส้นทางที่เรายังต้องทำ อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่หยุดแค่นี้ เรายังไม่ได้หมดหวัง เรายังไม่ได้ยุติว่าเราจบแล้วนะไม่ใช่
ถ้ามองเรื่องความคืบหน้าของคดีนี้ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับท่าน
มันก็ไปคาอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายอย่างที่เรายังติดค้างยังดำเนินการไม่ได้ จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงๆผมอาจจะให้ได้ถึง 80 แล้วนะครับ แต่ว่าถามว่าไอ้ 20% สุดท้ายเนี่ยมันเดินช้ามาก
แสดงว่าเราก็ยังมีโอกาสจะได้ตัวคนร้ายอยู่ใช่ไหมครับเพราะสังคมต้องการข้อสงสัยตรงนี้มากครับท่าน
เราก็หวังนะครับ เราก็ต้องทำงาน เราก็ต้องมีความหวัง แล้วเราก็มีทิศทางที่เราจะไป
แล้วในฐานะท่านนักสืบเนี่ยท่านยังคิดว่าท่านยังไม่ได้ทำอะไรกับการคดีเนี่ยเพราะว่าเอานักสืบระดับครูลงไปเลยเนี่ย ท่านคิดว่าท่านยังไม่ได้ทำอะไร
ก็ผมบอกแล้วไงว่าเราจะทำให้ครบ100นะครับ แสดงว่าเราก็มี 20 ที่เรากำลังจะทำถูกไหม
อืมถึงต้องปรึกษาต่างชาติหรือว่านำบุคคลเชี่ยวชาญลงไปร่วมกับตำรวจไหม
ในประเด็นไหนนะครับ
ในประเด็นในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์
นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยตอนนี้เราไม่ได้มองแค่ ในสำนักตำรวจแห่งชาติ นะครับ เรามองออกไปข้างนอกองค์กรด้วยนะครับ เราก็ประสานอยู่ว่ามี สำนักไหนที่จะสามารถ ให้ความเห็นในอะไรบางอย่างให้กับเรา ซึ่งตรงนี้ขอปิดไว้นะครับ ยังพูดไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำแค่เฉพาะ สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเรา
พยานหลักฐานตอนนี้ที่เข้าไปถึง